โอ้ โอ้ยโอ้ยแม่เอ้ย เนี่ยเหรอ อ่า โอ้ เฮ้ย
เข้า วี ไอ พี อ่ะ
โอ้ แม่งทางมาแม่งโคตรโหดอ่ะ แล้วรู้ได้ไงว่ามันมีบ่ออยู่ตรงเนี้ย
แต่ตอนนี้เดี๋ยวลอกน้ำนี่ เล่นเยอะปลอมเจ้ากะนี่นะพุทธนี่นะ พุทธกลางน้ำห้าม
เกี่ยวนี่ล่ะ เศษกิ่งไม้เหรอ
พุทธจะได้มันอยู่เจ้าเดี๋ยวมือเนี่ยปิดพุทธตั้งแต่ฉิงแม่แล้ว
อ๋อ โอ้ลุงงี้เอาเหยื่อปลอมลองมาลองตีก็ดีดู โอ้เสื้อใหม่เลยก็นี่มีอยู่สองคนเนี่ยพี่กับไอ้สิงห์เนี่ย <laughs> สมาชิกมีอยู่สองคน
ไอพีอ่ะ
ฮะ
วี ไอ พีอ่ะ
เออ
มองสามเดียวมันปิดแล้วเหรอ
ฮะ
ปรุงกา ปุ้งก่อนมา
อ๋อเห็นว่าแกจะเอาปลาลงไม่ใช่เหรอที่เขาแล้วน่ะ
เออ
แกว่าพักปลาก่อนนี่ เออหมายนี้เขาท่าเว้ย
โอ้แต่ต้องซื้อ ชะโดเพียบแต่ก่อนนะลำเดียวนี่
ตอนนี้ชะโดมันยังมีอยู่ไหมนี่
บ้านหน้านี้ล่ะปลาช่อน
เออสิงห์น่ามาตีอย่าปลอมว่ะปลาช่อนอ่ะ
มันมีงูเหรอไปตั้นงูงูงูน้อยน่ะ
มาตีเนี่ย เหยื่อตกปลาอะไรวะเฮียสปิลพายุ ใครสนใจติดต่อไปเลยเบอร์โทร Facebook ไลน์ มาลองกัน <laughs> มันต้องเอาออกไปไกลหน่อย ริมริมนี่น่าจะ มีสมาชิกมาเพิ่ม ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย โอ้ยนี่ไซส์ใหญ่ว่ะ
เนี่ยใส่เนี่ยเหมาะเลยเนี่ย
มัน หลุดหรือเปล่าเนี่ยยังไม่หลุด
ยัง
โอ้โห
สองช้อน
ฝ่ามือ ได้เร็วจังวะกำลังจะตั้งกล้อง
สักวันยังเขาถามเนาะ
ฮะ
สองชุดมั้งครับ
ไม่รู้
สองเจ็ดสามหกสามหก
จีบ บ่มีนี่บ่ของเต้น เดี๋ยวแก๊สมาส่ง
เนี่ย ไปแล้วเด้อมานะ
แปลงแล้วก็พูดแล้วเนาะ ปืนลุ่มเมียนะซาน ปืนเมียนะซาน
นี่
ผมขึ้นมาหรอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ขยับเข้ามา
แต่ละน้อยกับหัวเงือก
เราอะไรนั่งนี่ เราอะไรนั่ง
มานั่ง ถังนะ เนี่ยใช้อาหารปลากัน ได้ตัวแรกแล้ว ดวงเก่าเลย
บอกแล้วมันฟุกอ่ะ
ไม่มัวมัวนั่น
ลูกปลา
อาหารอาหารเก่า เรือเก่า เรือกิน
กูเป็นเหมือนพี่แต๊กวันนั้นเลยวะ นั่งตกปลากันสามสี่คนแม่งเขาได้กันหมดทุกคนพี่แต๊กไม่ได้คนเดียวอ่ะ ทั้งทั้งที่นั่งเรียงกันเนี่ยนะ อยู่ข้างกันเงี้ยนะ กินเบ็ดคนอื่นหมดอ่ะกูก็ได้คนอื่นก็ได้ไอเนก็ได้ ไม่กินของพี่แต๊กคนเดียวอ่ะ นั่น
ที่จองแบบอยู่นั่งนัก
<laughs> หิวข้าวกลางป่า เขาอยู่กันเงียบๆมาตั้งนานนี่มาคนเดียวบ่นเลยไม่รู้นี่ ตั้งแต่ปากทางเข้ามาจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดบ่น
ได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินดิทำไมไม่ได้ยินโคตรดังอ่ะ เออเออ
ลากปลากินลากปลากิน ปลากิน
เดี๋ยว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 
ลากแล้วอ่ะ
น้ำนะ แล้วแต่
พี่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 ไปหน่อย
อันไหนวะ หอยสิง
ดึงตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ่ะ
เอาอยู่ร้อยเดียวนะ
จบไปนะ
ใครจะกินก็เอาร้อยเดียวถ้าไม่กินก็เอาขับรถไปกินข้างนอก
จับสายเอาเลยจับสายเอาเลย
แล้วแต่
เดือดร้อนอะไรพี่ปลาในกระชังมีเยอะแยะเดี๋ยวทอดเอากันเตาแก๊สก็มี
เนี่ยครับ
<laughs>
ทำได้เตีย โคตรเหนื่อย
มา
มึงรออะไรอะสิง
สมัครสมัครกินมา
กำมันอย่างนี้
ปลากินนะ นี่เนี่ยไม่ใช่
แก่แล้วนี่รู้ตัวว่าแก่แล้ว
ว่าว
เดินแค่นี้ก็ หอบไป
เมียไม่มีว่าวบ่อย
เออ
มีสมาชิกมาเพิ่มก็ต้องถ่ายเพิ่มเลยกันเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหน้าเห็นตาออกสื่อหน่อยกับพี่
นี่สักหนึ่งก็หนึ่ง
ฮะ
นี่สักหนึ่ง
สักโล
กี่อาหารก็กี่ไส้เดือนนะเพื่อน
ไส้เดือน
ก็พี่ก็ไส้เดือนแล้วอ่ะ
มันแอบใส่กุ้งด้วย
อ๋อ
เอ๊ะผมกับเจ๊ใส่แล้วนะ
แล้วผีเสื้อตัวนี้ยังไงเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยดู ไม่โฟกัสเออ
แต่ไม่กินหน้าดินนี่
มันเกาะมันไม่ไปไหนเลยพี่เด้อดูดิ อืม
สวยอย่างผีเสื้อนะพี่ว่า
มันกินข้าวไม่ตาย
มีแต่มีแต่ต้องบอธรรมชาตินี่เนาะ
อืม
บ่อธรรมชาติมันจะไปกินทำไมพี่อาหารมันกินเหยื่อสดเลยอะ กุ้งอะไส้เดือนอะ
มันกับแม่เขายัง อ้างเลยค่ะ
ก็มันมีสารเหล็กนี่กันนะ
อ่ามันมีหัวเจี้ยอยู่
มาเสร็จ
อืม
อืมโอ้โห กองทัพเดินด้วยท้อง
มา
นี่ เขาเรียกข้าวอะไรข้าวบ่าย
อืมเข้าไป
กาแฟก็เอาหมูอยู่ละมือ เขายังไงกับกับน้อยๆคนหลายเอา
เด็ดสุดคืออันเนี้ย
ขายพอละตั้งห้าพอจ้ะ
เออถึงตั้งกระทะทอดปลาดิ
อืมอืมตอนนี้
นี่ก็แน่แล้วนี่ อร่อยแล้วนี่ฮะ
อืม
อ๋อย่างมันก่อนย่างมันก่อนอันน่ะ
โอ้
ทอดปลากัน
ใช่ป่ะ ปาน อืมมา
เจ้าจริงอ่ะเอาจริงจะหยุดก่อนนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
อ่ะหยุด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 
เดี๋ยวผมกำลังกำลังจำเนี่ย
ทอดปลาก่อน
ขายทอดเนี่ยขาย
เอาเยอะเอาเยอะกว่า
ปลามีไม่กินอ่ะก็แปลกอ่ะอ๋อ ไปกินมาม่ากันอ่ะอ่ะ
พอถ้าบ่มีครัวบอกว่าสักคำมันนี่มีครัวทุกอย่างเนี่ย
น้ำมันก็มีหม้อก็มีเตาก็มี กินมาม่า
มาให้พวกนะจะมองจะมอง
เออเออ
เข้าใจ อืม ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยครับผมปิกมันคำให้เอาพี่ แบกไปยังกะ
คิว อืม
มีด
หน้าตาพ่อครัว
มีใช่ไหมมีไหม
ซื้อน้ำพริกแกงไม่เหรอซื้อไก่
ไปกินมาเถอะ
ใช่จ้ะ
คุณยังไงยังขวาคุณ
ทอดพริกด้วย วัตถุดิบสดๆ ขี้ออกบ้างเลยจบทอด
มันตายเนี่ย ข้าป่ายได้มันตายแอน
บีบหัว
ใส่แก่หน่อยบ่ คำใส่
ไม่บังแล้วเหรอ
บังแล้ว
มันจะได้สุกเร็วๆไงถ้าบังอ่ะ
แก่ถ้าไม่แก่เม็ดมันกันเหรอวะ
โอ้โห กูว่าข้าวจิ้มเกลือกินเถอะเบ้ยโอ้เฮ้ ไม่ธรรมดานะผล
ป้อกัน
ผลงานวันนี้อุ้ย
มันถึงงามอยู่นี่
ห้าโลรวมกันได้อยู่กันนี่
ได้เยอะแก
เนาะ โอเคป่ะ
ไม่เป็นไป
อ๋อเออ
ไปไปถอดด้วย
แต่ละผม
สิง ลงปลา แบ่งปลา แบ่งปลาบ้านหน่อยเดี๋ยวดิ
เมียเมีย
ถ่ายวิดีโอให้นะ
เจ้าเบ็ด
จะกลับบ้านละแบ่งสรรปันส่วน อยู่อย่างเงาเงาคนเดียวอ่ะดูนะ เราไหนว่างๆลองมาตกตอนเย็นดู โอ้ย โอ้ย ไป
แต่มารอบเดียวมันได้เต็งหนึ่ง ว่ามันกันให้
โอ้ยโอ้ยเกี่ยว โอ้โห รถทีมงานสายล่า <laughs> แล้วกูจะออกยังไงนี่ เอารถไอแอดออกเออรถพิศักดิ์
กุญแจกับก้าวห้องลูก ห้องเลยนะ
ทางออกของเรา
เดี๋ยวไปเอาคนนี้ก่อน